น้องกลัฟของเราค่ะ นี
ดิฉันรั่กเขา
ส่งหมวกมาให้นะคะ บอกเลยว่าหมวกใบนี้น้องใส่จริงนะคุณผู้ชมค่ะ
อุ้ย
ไปดูใน
ค่ะ
IG ของน้องได้เลยเท่าที่ดิฉันนับก็คือหลายครั้งอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะ ที่สำคัญเห็นใช่ไหมเห็น detail ใดๆ
ค่ะ
เห็นเนาะด้านหลังค่ะ
ค่ะ
เห็นอะไรไหมจ๊ะ
ยังไงคะโอ้โห มีลายเซ็นด้วย
ถูกต้องมีลายเซ็นของน้องกลัฟด้วยนะคะ
คุณคะใครที่เป็น FC แฟนคลับของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะตอนนี้เอาเป็นว่าเราจะเริ่มการเปิดประมูลกันเลยไหม
จ้ะ
เนาะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ภายในศูนย์การค้า MBK Center แห่งนี้ คุณสามารถประมูลราคาหมวกใบนี้ค่ะของคุณกลัฟคณาวุฒิเข้ามาได้เลยเริ่มต้นที่500บาท bidding ขั้นต่ำได้ครั้งละ100บาทนะคะใครที่ให้มากกว่า500บาทนะคะสามารถยกมือหรือท่านใดที่ชมอยู่ทางบ้าน คอมเมนต์ราคาขึ้นมาได้เลย เริ่มต้น500บาทของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ
นี่น้องกลัฟต้องบอกว่าตอนนี้คือเป็นหนุ่มสุดฮอตนะคะจากทางช่อง 3 ละครตอนนี้ก็เตรียมที่จะรอ
ค่ะ
on air ก็มีการถ่ายทำอยู่นะคะมัดหัวใจยายซุปตานะคะประกบคู่กับพี่เจนนี่แล้วก็สดๆร้อนๆค่ะเพิ่งจะเปิดตัวดวงใจเทวพรหม
ค่ะ อืม โอ้ย
โอ้ยลูกคุณชมคุณชายใดๆ
น่ารักเนาะ
น่ารักมากแล้วก็ยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะจ๊ะบัวผันฟันยับเรื่องนี้นะคะคู่กับพี่แอนทองประสม
ค่ะ โอ้โหถือว่าเป็นหนุ่มสุดฮอตแล้วก็หนุ่มสุดหล่อที่กำลังมาแรงมากๆนะตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นแฟนคลับหรือว่าใครเป็น FC ของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะเท่าไหร่คะ
มาแล้วค่ะ
2,000 บาทค่ะ
2,000 บาทค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
คุณเมนิตยา
สำหรับ หมวกสวยๆของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะตอนนี้ราคา bidding ของเราหยุดอยู่ที่ 2,000 บาท 2,000 บาทใช่ไหม
2,100แล้วค่ะ
2,100 บาทแล้วค่ะมีใครให้มาก
2,500แล้วค่ะ 2,500 แล้ว
2,500 บาทค่ะมีใครให้มากกว่า 2,500 บาทนะคะมาเลยค่ะตอนนี้มาเรื่อยๆได้เลยเพราะเงินทั้งหมดนั้นนะคะ
3,000แล้วค่ะ
3,000 บาทแล้วค่ะตอนนี้ราคาหยุดอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะเงินทั้งหมดเราเอาไปทำบุญนะคะคุณได้บุญด้วยได้หมวกสวยๆพร้อมกับลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นของคุณกลัฟนั่นเองค่ะ
3,500 ค่ะ
3,500 บาทนะคะคุณขารีบมาเลยรีบมาเลยก่อนที่เราจะนับถอยหลังนะคะก่อนที่เราจะนับถอยหลัง 3,500 บาทค่ะ หมวกสวยๆ 4,000 แล้วค่ะ ตอนนี้หมวกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ พระเอกชื่อดังของเรามาแรงแซงทางโค้งมากๆ 5,000 แล้ว
5,000 แล้วค่ะ
ตอนนี้ราคา 5,000 แล้วจากคุณผู้ชมทางบ้าน คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวค่ะ หมวกใบนี้จะเป็นของใครเรามาลุ้นกัน
ใช
หมวกใบนี้จะเป็นของ
่
FC ท่านใด เรามาลุ้นกันค่ะ มีใครให้มากกว่า 5,000 บาท มีไหมเอ่ย จะนับถอยหลังแล้วนะ จะนับถอยหลังแล้วนะ
อย่าเพิ่งนับ
5,000 บาทนับครั้งที่ 1 5,000 บาทนับครั้งที่ 2 5
5,000
6,000 บาทค่ะตอนนี้หมวกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ
6,000 บาทแล้วค่ะ
มาในราคาอยู่ที่ 6,000 บาท 6,000 บาทนี้เราจะเอาไปทำบุญ 6,200 บาทค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,200 บาทแล้วนะคะ ใครที่อยากได้หมวกสวยๆ แล้วก็มีลายเซ็น
ของน้องกลัฟ
ลายเซ็นเขาน่ารักมาก
เท่าไหร่นะคะ 6,500 บาทแล้วค่ะ
6,500 บาท หมวกแวนนะคะ ของคุณกลัฟนั่นเองค่ะ 6,500 บาท แล้วหมวกใบนี้เขาใส่บ่อยมากด้วยนะคะอ่ะ 6,500 บาทนับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า 6,500 บาทไหม มาเลยค่ะ ราคามาเรื่อยๆเลย 6,500 7,000 บาทค่ะ
7,000 แล้
ตอนนี้หมวกของคุณกลัฟนะคะ
ว
มาในราคา 7,000 บาทค่ะ 7,000 บาทนี้เราเอาไปทำบุญทั้งหมด มีใครให้มากกว่า 7,000 บาท ยิ่งประมูลมากคุณยิ่งได้บุญมาก แล้วก็ยิ่งฟินมากขึ้นนะคะว่าได้หมวกของคุณกลัฟไปด้วย เอาไปเก็บไว้นี่ มีลายเซ็น มีลายเซ็นลาย
7,500 บาทแล้วค่ะ
7,500 บาท โอ้โห 7,500 บาทแล้ว FC อย่ายอมแพ้ ตอนนี้ 8,000 บาทค่ะ
8,000 บาทแล้วค่ะ
หมวกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ ราคาอยู่ที่ 8,000 บาท 8,000 บาทแล้วนะคะ มีใครให้มากกว่า 8,000 บาทมาเลยตอนนี้มากันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนับแล้ว 8,000 บาท 9,000 ค่ะโอ้โห
9,000 บาท
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,000 บาท
9,000 บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่ได้ยินเสียงของเรานะที่แห่งนี้บอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังประมูลของรักดารากันนะคะก็คือชิ้นนี้นะคะเป็นหมวกของน้องกลัฟคณาวุฒินะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมอบให้กับสมทบทุนนะคะกองทุนสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ
นะตอนนี้นะคะ การประมูลของเราหยุดอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ ซึ่งเป็นหมวกแวนส์นะคะของคุณกลัฟคณาวุฒิ 9,000 บาทนี้ มีใครจะสู้ไหม 9,000 บาทนับครั้งที่ 1 มีใครให้มากกว่า 9,000 บาทนะคะ มาเลยค่ะ ส่งราคามาเลย 9,000 บาทนับครั้งที่ 2 ได้ลายเซ็นของคุณกลัฟไปด้วยลายเซ็นเขาน่ารักมากคุณ ลายเซ็นเขาน่ารักมากๆเลย แล้วก็หมวกนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นหมวกที่คู่ใจคุณกลัฟนะคะ ใส่บ่อยมาก ตอนนี้ราคาหยุดอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ 9,000 บาทนับ 1 9,000 บาทนับ 2 9,000 บาทนับ 3 มีใครให้มากกว่า 9,000 บาท ตอนนี้ส่งราคามาเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะ อยากให้มากกว่า 9,000 บาท ตอนนี้ยกมือได้เลย 9,000 บาทนับ 3 ค่ะ คุณกั๊บบอกว่าวันนี้โอ้โห ชุ่มชื่นหัวใจจริงๆ 9,000 บาทนับ 4 และมีอีกไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมคะ
<laughs> มีอีกไหมคะ
อ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งทีมงานบอกว่าอย่าพึ่ง
ตอนนี้อุ้ยกำลังพิมพ์เข้ามา
ใช่ใช่ ใช
อุ้ยต่อนนี้นะคะ หมวกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ ราคา
เดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งเผื่อว่าจะ
โอ้โห
delay เพราะเมื่อสักครู่เราก็
ได้ทำ
delay ไง
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ เมื่อสักครู่มีการ delay ไปนิดนึง
ใช
เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะแบบว่าพลาดโอกาสไป
่
อยากจะให้มากกว่านั้น เพราะว่าคุณอาจจะได้ของชิ้นนี้ของคุณกลัฟไป
คุณผู้ชมน้องกลัฟคณาวุฒิคนนี้บอกเลยว่าฮอตมากฮอตจริงๆนะคะ
ค่ะ หมวกเขา
ดิฉันก็คืออยากได้ถ้าเอาตรงๆ
อยากได้เนาะแล้วเป็น
<laughs> แต่ว่าก็แบบ ให้ทางบ้าน
แบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะมีใครให้มากกว่า 9,000 บาทเท่าไหร่นี่คะ
อ่ะ 9,100 บาทค่ะ
ว้าตอนนี้ราคา
9,500 บาทแล้วค่ะตอนนี้
9,500 บาทแล้วนะคะ
สู้กันอีกค่ะสู้ค่ะ
จะแตะถึงหมื่นหรือเปล่าจะแตะถึงหมื่นหรือเปล่าเงินทั้งหมดนั้นเราจะเอาไปทำบุญนะคะให้กับสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้หมวกสวยๆของคุณกลัฟคณาวุฒิไปด้วยและได้ทำบุญด้วยใครอยากให้มากกว่า 9,500 บาทตอนนี้ส่งราคามาเลยค่ะส่งราคามาเลย ส่งมาได้เลยนะคะ
นี่
9,500 บาทนับหนึ่งค่ะมีใครให้มากกว่านี้ส่งราคามาเลยเราจะนับเรื่อยๆ 9,500 บาทนับสองค่ะ
มีอีกไหมคะ เมื่อสักครู่เห็นเป็นชื่อข่องแม่จีน
มีอีกไหมเอ ย เนอะ
งั้นแม่ไทยเราต้องสู้นะคะ
ต้องสู้เป็น FC เป็นแฟนคลับของคุณกลัฟนะคะคุณต้องสู้เพราะว่างานนี้บอกเลยว่าเราจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีง่ายๆ
ค่ะ อ้าว <laughs>
นะคะ ด้วยความที่เลือดนักสู้ของแฟนคลับนะคะบอกเลยว่าหมวกใบนี้นั้นคุณจะได้นี่ให้โชว์ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเป็นลายเซ็นของคุณกลัฟนะคะถือว่าเป็น หมวกคู่ใจ
10,000 บาทแล้วค่ะสำหรับหมวกของน้องกลัฟคณาวุฒินะคะ
10,000 บาทแล้วนะคะสำหรับหมวกของคุณกลัฟคณาวุฒิค่ะ ตอนนี้ใครที่อยากจะให้ราคามากกว่า 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินทั้งหมดเราจะเอาไปทำบุญ ย้ำค่ะว่าเอาไปทำบุญ ตอนนี้สำหรับการประมูล ราคาหยุดอยู่ที่ 10,000 บาท มีใครให้มากกว่า 10,000 บาทค่ะ เสนอราคาเข้ามาได้เลย bidding ขั้นต่ำนะคะ 100 บาทค่ะ bidding ขั้นต่ำ100 บาทนะคะ ได้ลายเซ็นสวยๆของคุณกลัฟไปด้วย ดีต่อใจและดีต่อคุณอย่างแน่นอน เงินที่จ่ายมาเราก็เอาไปทำบุญด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเป็นแฟนคลับของคุณกลัฟมาเลยค่ะ
ใช่
ตอนนี้
มีใครจะสู้คุณทาทาไหมคะ
โอ้โห
คุณทาทาอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะตอนนี้
10,000 บาทนะคะ มีมากกว่า 10,000 บาทไหมอ่ะ 10,000 บาทนับครั้งที่หนึ่งค่ะ 10,000 บาทนับครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้ลายเซ็นไปด้วย
11,000 บาทแล้วค่ะตอนนี้นะคะสำหรับหมวกของน้องกลัฟค่ะ
11,000 บาทค่ะสำหรับหมวกของน้องกลัฟนะคะ ตอนนี้ 11,000 บาท โอ้โห ดุเดือดมากๆนะคะ 11,000 บาทค่ะ จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ซึ่งเป็นคุณผู้ชมที่ใช้ชื่อเป็นชื่อ Facebook ภาษาจีนนะคะ
อันนี้เป็นแม่จีนแม่จีน
เป็น FC จากประเทศจีน
ใช่ค่ะ
อ่ะได้ในส่วนของนี่เลยลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นอันนี้สำคัญนะคะ 11,000 บาทนับครั้งที่หนึ่งมีใครให้มากกว่า 11,000 บาทค่ะ ส่งราคามาเลยค่ะ 11,000 บาทนะคะ หมวกแวนของคุณกลัฟคณาวุฒิค่ะ มีใบเดียวในโลกและที่สำคัญคือเป็นหมวกที่คุณกลัฟเนี่ยใช้บ่อยมาก ใส่บ่อยมากนะคะ กลิ่นของคุณกลัฟยังติดอยู่เลยคุณ <laughs> ดิฉันชอบจังเลยอะรู้สึกดีใจแล้วอะแค่ได้จับ <laughs> แค่ได้จับก็รู้สึกดีใจนะคะ ตอนนี้
เออ
11,000 บาทค่ะ มีใครให้มากกว่านั้นค่ะ ส่งราคามาเลยนับหนึ่งค่ะ 11,000 บาทเอาไปทำบุญทั้งหมด บุญกุศลนี้จะส่งให้คุณนั้นรวยขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณนั้น อยู่ใกล้คุณกลัฟได้มากขึ้นเอ้ยยังไงยังไง
เราเนี่ยยังไงเราเนี่ยยังไงเออ
ยังไง ฮะ12,000 บาทโอ้โห
12,000 บาทค่ะ
ตอนนี้นะคะ ราคา 12,000 บาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 12,000 บาทค่ะ พร้อมกับลายเซ็น ลายเซ็นไม่พอค่ะคุณ เพราะว่า คุณได้หมวกด้วย 12,000 บาทนะคะ นับแล้วนะ นับแล้วนะ 12,000 บาท นับครั้งที่หนึ่ง คุณกลัฟเนี่ยตอนนี้เขามีผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องมัดใจยายซุปตา
ค่ะ
ดวงใจเทวพรหมนะคะ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องภาพยนตร์นะคะ กับบัวผันฟันยับนั่นเอง
ใช่แล้ว
ซึ่ง แต่ละเรื่องนั้น สนุกมาก
ใช่น่าดูน่าติดตามมากๆ
ฮอตมาก
เพราะว่าแต่ละคนที่น้องประกบคู่ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดา นะคะ ทั้งพี่เจนนี่เอง ทั้งพี่แอนทองประสม
เจนนี่
เจนนี่ไม่ใช่เจนนี่นี้ <laughs>
ไม่ใช่เจนนี่นี่ ไม่ใช่ <laughs> รู้สึกว่าแบบแค่ชื่อเหมือนก็ดีใจแล้ว
อ๋อ
นะคะดิฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของคุณกลัฟเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะหมวกสวยๆของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาท ซึ่งเงินทั้งหมดนี้ที่คุณประมูลมาในวันนี้ เราจะเอาไปทำบุญที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นแล้ว ใครอยากให้มากกว่า 12,000 บาทส่งราคามาเลยค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน อย่าอยู่นิ่งๆ ชมอย่างเดียวไม่ได้ คุณไม่ได้ของนี้ไป คุณจะไม่ได้ของจากคุณกลัฟไปนะเพราะว่าของชิ้นนี้บอกเลยว่ามีใบเดียว
ใช่ค่ะ
มีชิ้นเดียวบนโลกใบนี้ มีชิ้นเดียวบนโลกใบนี้นะคะ มีลายเซ็นของคุณกลัฟแล้วก็เป็นหมวกนะคะ ที่คุณกลัฟใส่บ่อยมาก
อา
ย้ำว่าใส่บ่อยมากๆนะคะ 12,000 บาทนับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า 12,000 บาทมาเลยมาเลยมาเลย 12,000 บาทนับสองมีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมคะ มาเลยค่ะ เงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย คุณได้ร่วมทำบุญด้วย แล้วก็ยังส่งกำลังใจให้กับนักแสดงด้วยนะ เขาจะได้เวลาที่เขาเห็นว่าอุ้ยของของเขาเนี่ยเอามาประมูล ยิ่งมูลค่ามากเท่าไหร่ ยิ่งได้ทำบุญมากเท่านั้น แล้วเขาก็จะยิ่งภูมิใจมากขึ้นว่า มีคนที่รักเขามากจังเลยนะคะเขาหมวกของเขาเนี่ยตัวแทนของเขาเนี่ยราคาสูงขนาดนี้บอกเลยว่า FC เนี่ยส่งกำลังใจให้แบบเต็ม 100% เลยอะตอนนี้ 12,000 บาทนะคะ นับครั้งที่ 3 ค่ะ มีใครให้มากกว่า 12,000 บาทส่งราคามาเลยค่ะ หรือท่านใดที่เดินอยู่ภายในงาน แล้วอยากจะให้ราคามากกว่า 12,000 บาท พร้อมกับการทำบุญในครั้งนี้ยกมือ บางทีเราไม่เห็นนะ
เราอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ
ทุกคน
13,000 บาทค่ะ
13,000 บาทแล้วค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้ 13,000 บาทนะคะ แฟนคลับจากคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ ตอนนี้ 13,000 บาทกับการทำบุญในโครงการสวดเผาฟรีของวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐม
นะคะ เราเอาไปทำบุญทุกบาทค่ะคุณ คุณกลัฟก็ได้บุญไปด้วย
อ๋อ
แฟนคลับที่ประมูลก็ได้บุญไปด้วย
คุณก็ได้บุญไปด้วย ใช
ส่งกำลัง่ใจให้คุณกลัฟไปด้วยตอนนี้คุณกลัฟบอกว่าโอ้ยชื่นใจจังเลยอะแฟนไม่คิดว่าแฟนคลับจะรักเขาขนาดนี้
อา
นะคะใครอยากให้กำลังใจคุณกลัฟนะคะ ตอนนี้ประมูลเข้ามาได้เลย 13,000 บาทนับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหม13,000 บาทพร้อมกับลายเซ็น 14,000 บาทโอ้โห
14,000 บาท
14,000 บาทคุณคะตอนนี้
ไม่ธรรมดา
เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าการประมูลนี้จะสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะคะ จะสิ้นสุดที่เท่าไหร่เรามาลุ้นกันสำหรับ หมวกใบนี้ของคุณกราฟ มาในราคา 14,000 บาทแล้วค่ะ พร้อมกับลายเซ็น Limited Edition
อืม
14,000 บาท กลิ่นอายของคุณกัฟยังอยู่เลย หมวกใส่บ่อยมาก แล้วก็เป็นหมวกที่คุณกลัฟเนี่ย เป็นอีกหนึ่งใบที่คุณกลัฟเขารักนะคุณ
ใช่ค่ะ
มีลายเซ็นด้วย เซ็นด้วยปากกาสีทองด้วย Limited จริง ๆ ค่ะ 14,000 บาทนับหนึ่งค่ะ 14,000 บาทนับสองมีใครให้มากกว่านี้ไหม ส่งมาเลย เท่าไหร่นะคะ มีเสียงมา
เมื่อกี้มีเสียง
10,000 เท่าไหร่นะ เสียงมา เสียงมาอยู่ตรงไหน เสียงอยู่ตรงไหน เมื่อสักครู่นี้ 14,000 บาท 14,000 บาทค่ะ หมวกสวยๆของคุณกรับนะคะ โอ้โห คุณกรับเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ นำของมาประมูลแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับวัดไผ่ล้อมนะคะ จังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นโครงการดีๆนะคะ
ค่ะ
สวดเผาฟรี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำ ในเรื่องของการ เรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่ามีคนเสียชีวิตขึ้นมา หรือว่าการทำศพสวดศพต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้เงินนะสมัยนี้
ใช่
ต้องใช้เงินและบางทีแล้วเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะ
อาถูกต้อง
ไปเผาศพหรือว่าทำศพ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่จะช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็ช่วยให้คนที่แบบว่าไม่มีเงินในการที่จะทำศพ 15,000 บาทค่ะ ตอนนี้ 15,000 บาทนะคะ โอ้โห
ยังได้อีกค่ะ 15,000 บาท
ยังได้ 15,000 บาทนะคะ เลขสวยด้วย 15,000 บาทสำหรับหมวกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ 15,000 บาท
อะไรนะ ได้ยินหน้าเวทีบอกว่าอะไรนะ อ๋อพิธีกรประมูลเลย 20,000
15,000 บาทนับหนึ่ง นะคะ 15,000 บาท <laughs> เดี๋ยวดิฉันลืม <laughs> 15,000 บาท นับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า 15,000 บาท หมวกของคุณกลัฟคณาวุฒิแล้วก็ลายเซ็นนะคะ นี่ 15,000 บาท คุณผู้ชมทางบ้าน คุณจะสู้หรือไม่สู้บอกเลยว่างานนี้ เสียชื่อไม่ได้นะคะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะตอนนี้นะคะอาจจะดีเลย์นิดนึงเพราะว่ามีคุณผู้ชมที่ชมอยู่จากต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นแฟนคลับจากประเทศจีนด้วยนะคะที่เข้ามาร่วมประมูล เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางประเทศจีน ราคาของหมวกใบนี้เงินทุกบาทที่เราจะเอาไปทำบุญ อยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ 15,000 บาทหมวกสวยๆของคุณกลัฟคณาวุฒิแล้วก็ลายเซ็นเซ็นด้วยปากกาสีทองค่ะ น่ารักมากนะคะเซ็นด้วยหัวใจ นี่สัมผัสได้เลยค่ะว่าเขาตั้งใจเซ็นมาก 15,000 บาทนับครั้งที่1ค่ะ 15,000 บาทนับครั้งที่2มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 15,000 บาทนับครั้งที่3 15,000 บาทนับครั้งที่
16,000 บาทค่ะ
4เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
16,000แล้วจ้า
16,000 บาทโอ้โห 16,000 บาทค่ะ 16,000 บาทนะคะ ตอนนี้ 16,000 บาท มาห้ามแพ้ห้ามแพ้ 16,000 บาทเราขออนุญาตนับอย่างรวดเร็วแล้วนะขออนุญาตนับไปอย่างรวดเร็วแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านรีบส่งราคามาเลยทำบุญกับคุณกลัฟบอกเลยว่ายิ่งกว่าได้บุญเพราะได้ของไปด้วยนะคะ เหมือนกับ ได้รับจากมือคุณกลัฟเองเพราะเขามีลายเซ็นด้วยเป็นของที่แบบเขาใช้บ่อยด้วย
ถูกต้อง
16,000 บาทนับครั้งที่1ค่ะ 16,000 บาทนับครั้งที่2มีมากกว่านี้ไหม 16,000 บาทค่ะใครให้มากกว่านี้ส่งราคามาเลยอย่างที่บอกไปว่ามีแฟนคลับ FC จากประเทศจีนด้วยนะ ที่เขาเนี่ยมาประมูลสินค้าในราคาพิเศษแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้โดยได้รับ หมวกนะคะหรือว่าของชิ้นสำคัญของเหล่าดาราศิลปินไปนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ 16,000 บาทค่ะนับครั้งที่3มีอีกไหม มาเลยถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆค่ะที่คุณจะได้รับหมวกใบนี้ไปพร้อมกับลายเซ็นและยังได้ทำบุญด้วยทำบุญในครั้งนี้ดิฉันบอกเลยว่าคุณได้บุญเต็มๆเพราะว่าการทำบุญในครั้งนี้นั้นคุณ จะได้ อานิสงส์ของการทำบุญ เกิดไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้าคุณก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆถ้าจิตใจเราดีนี่
อ่า
แฟนคลับของคุณกราฟเนี่ยบอกเลยว่าใจบุญมากตอนนี้ 16,000 บาทค่ะนับครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ <laughs> นับไปนับมาลืมนับไปนับมาก็ลืมแล้วนะคะ
อ้าว
16,000 บาทนับครั้งที่2ค่ะมีใครให้มากกว่า 16,000 บาทไหม 16,000 บาทลายเซ็นของคุณกราฟค่ะด้วยปากกาสีทอง 16,000 บาทนับครั้งที่3 16,000 บาทนับครั้งที่ 4 ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้าน ถ้าคุณอยากได้หมวกใบนี้คุณส่งราคามาเลย ดิฉันจะนับแล้วนะ 16,000 บาทนับครั้งที่ 4 แล้ว 4 ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ไม่ยอม 5 สักที และ 16,000 บาทนับครั้งที่ 5 เย้
เย้